ค้นพบความลับในการฟื้นฟูผิวระดับเยื่อหุ้มเซลล์ กว่าจะมาเป็นมาริโกลด์เซรั่มขวดนี้ได้ ละไมได้พิถีพิถันกับการคัดสรรส่วนผสม เพื่อช่วยกอบกู้ผิวอย่างเข้มข้นและทรงประสิทธิภาพที่สุด ฮีโร่ตัวสำคัญอย่างสารสกัดทาร์เก็ตแอปจากดอกดาวเรือง และสารฟอสโฟลิปิดจากตัวอ่อนของแมลง ทำหน้าที่กระตุ้นการฟื้นฟูเซลล์ผิวตามธรรมชาติ ให้ผิวแข็งแรงและเสริมปราการปกป้องผิว ผ่านกรรมวิธีสุดพิถีพิถันเพื่อคงคุณค่าบริสุทธิ์จากธรรมชาติได้อย่างเต็มประสิทธิภาพ จากการค้นคว้าวิจัยมากว่า 5 ปีได้พบสารสำคัญฟอสโฟลิปิดจากตัวอ่อนของแมลง ซึ่งเป็นลิปิดชนิดพิเศษที่พบเฉพาะเยื่อหุ้มเซลล์ของมนุษย์เท่านั้น มีความสำคัญมากต่อการทำงานของเซลล์ เนื่องจากเป็นด่านแรกที่จะปกป้องเซลล์จากสภาพแวดล้อมภายนอก และยังเป็นตัวกลางสื่อสารทั้งภายในเซลล์และนอกเซลล์ และยังเป็นระบบการนำส่งสารสำคัญอื่นๆ เข้าไปในเซลล์ สารสกัดทาร์เก็ตแอปเป็นงานวิจัยของศาสตราจารย์ ดร.พรงาม เดชเกรียงไกรกุล ด่างดำลดลงอย่างเห็นชัด 30% ริ้วรอยลดลง 22% ความเรียบเนียนเพิ่มขึ้น 30%
การวิจัยดอกไม้ 3 ชนิดที่นำมาใช้ในโครงการนี้ดาวเรือง ดอกคูณ แล้วก็ดอกขี้เหล็ก แต่ละชนิดของดอกไม้ก็มีฤทธิ์ชีวภาพที่แตกต่างกันไป ซึ่งไม่เคยมีรายงานที่ไหนมาก่อน เราได้มองเห็นว่าในผลิตภัณฑ์หลายชนิดของเครื่องสำอางเวชสำอางเนี่ยมีส่วนผสมของดอกไม้อยู่จำนวนมาก ก็คิดว่าในประเทศไทยก็มีดอกไม้ที่น่าจะมีฤทธิ์ชีวภาพไม่แพ้กับดอกไม้ที่ค้นพบในยุโรปหรืออเมริกานะคะ ก็ลองมาศึกษาดู
เมื่อนำดอกไม้ทั้ง 3 ชนิดมาอบแห้ง ด้วยความชื้น 95% ใช้เวลาสกัด 168 ชั่วโมง ด้วยกรรมวิธีทางเคมี หาปริมาณสารสกัดคงที่ชัดเจนและแน่นอน นำมาทดสอบฤทธิ์ทางชีวภาพในการชะลอวัย จากเนื้อเยื่อที่ได้จากแผลที่หน้าท้อง ผ่านการคลอดลูกคนที่ 2 ซึ่งผ่านจริยธรรมวิจัยในคน ที่ผ่านการทดสอบทางชีววิทยาระดับโมเลกุล ซึ่งเป็นการป้องกันแบบบล็อกเป้าหมาย ปรากฏว่าฤทธิ์ชีวภาพชะลอวัย ยับยั้งการสลายคอลลาเจน เอนไซม์ที่อยู่บนผิวหนัง รวมทั้งการกระตุ้นการสร้าง HA ยังคงมีอยู่เท่าเดิม และทดสอบประสิทธิภาพของสารสกัด โดยนำครีมจากสารสกัดดอกไม้แต่ละชนิด ด้วยความเข้มข้นที่เตรียมไว้ใส่ในแผ่นทดสอบแปะไว้ บริเวณผิวหนังของอาสาสมัคร 30 ราย เป็นระยะเวลา 48 ชั่วโมง หลังจากผ่านไป 48 ชั่วโมง จะทำการนัดผู้ป่วยมาอ่านผลซ้ำอีกครั้ง ผลปรากฏว่าไม่มีการแพ้ระคายเคือง เมื่อใช้เป็นระยะเวลา 2 เดือน สามารถเห็นผลชัดเจน